มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ มีผลแล้ว ค่าปรับจราจรใหม่ 155 ข้อ ไม่สวมหมวกกันน็อกปรับ 400 คนซ้อนปรับ 800 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก โดยเป็นการกำหนดค่าปรับสำหรับผู้ขับขี่ยานพาหนะประเภทต่างๆ รวมทั้งหมด 155 ข้อ โดยมีค่าปรับขั้นต่ำสุด 200 บาท ไปจนถึงสูงสุด 100 บาท ซึ่งต่างจากเดิมที่จะใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาเปรียบเทียบปรับในแต่ละข้อหา เช่น ไม่พกใบอนุญาตขับขี่จากเดิมปรับไม่เกิน 1,000 บาท เป็นข้อหาไม่สามารถแสดงใบอนุญาตขับขี่ได้ปรับ 200 บาท รถมีค่าควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจากเดิมปรับไม่เกิน 1,000 บาท เป็นปรับ 1,000 บาท ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรหรือว่าสัญญาณไฟจราจร จากเดิมปรับไม่เกิน 1,000 บาท เป็นปรับ 500 บาท ขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควร จากปรับเดิม 400 ถึง 1,000 บาท เป็นปรับ 500 บาท ไม่ขับรถตามความเร็วที่กำหนด จากเดิมปรับ 200 ถึง 500 เป็นปรับ 500 บาท ไม่สวมหมวกกันน็อกขณะขับขี่ รถจักรยานยนต์จากเดิมปรับไม่เกิน 500 บาท เป็นปรับ 400 บาท และคนซ้อนไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะ จากเดิมปรับไม่เกิน 500 บาท เป็นปรับ 800 บาทค่ะ จึงต้องสวมใส่ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนนะคะสำหรับใบสั่งที่ใช้ในปัจจุบันนี้จะใช้ถึงสิ้นเดือนตุลาคม จากนั้นนะคะ 1 พฤศจิกายนจะเป็นใบสั่งรูปแบบใหม่ ที่ผู้กระทำผิดสามารถนำไปชำระค่าปรับพื้นที่ใดก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามอย่าลืมพกหมวกกันน็อกทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ